เรื่องของดวงโชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันพฤหัสบดีที่ 22 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เรื่องของการเงินมีเรื่องให้คุณใช้จ่ายจนอ่อนใจจ่ายตลอดเดี๋ยวค่านู่นเดี๋ยวค่านี่ก็มาเรื่องของการงานมีการเปลี่ยนแปลงและอุปสรรคบ้างเล็กๆน้อยๆแม้ว่าคุณจะหวั่นใจแต่ขอแนะนำให้คุณสู้ต่อไปเพราะคุณจะผ่านไปได้อย่างแน่นอนเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่เหนื่อยบ้างท้อบ้างกับความสัมพันธ์แต่ไม่เคยคิดจะทิ้งกันไปไหนส่วนคนโสดช่วงนี้ความโสดเข้มข้นโสดแล้วโสดเลยโสดไม่หายสักทีสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินการเงินของคุณล่อตาล่อใจยังไงก็ต้องอดใจไว้ก่อนเพราะวันข้างหน้ายังไม่มีอะไรที่แน่นอนเรื่องของการงานมีโอกาสสมหวังในเรื่องของการงานแต่คุณจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยเพราะงานหนักภาระเยอะเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ยิ่งอยู่กันสถานการณ์ก็ยิ่งลำบากยิ่งเห็นใจกันมากขึ้นส่วนคนโสดช่วงนี้เนื้อคู่ของคุณไม่มาเลยต้องรอต่อไปอีกสักพักสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินมีเรื่องให้คุณใช้จ่ายมากแต่เป็นเรื่องรายจ่ายที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เรื่องของการงานเหนื่อยใจบ้างแต่ขอให้คุณสู้ต่อไปอย่าท้อถอยแม้ว่าช่วงนี้จะมีเรื่องเข้ามาเยอะแยะมากมายแต่สุดท้ายก็จะผ่านไปได้อย่างแน่นอนเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ความรักมั่นคงแน่นอนไม่แปรผันส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบเจอกับคนดีแต่เป็นคนที่ห่างไกลจากสเปคคุณมากสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินยังถือว่าการเงินของคุณดีมีเสถียรภาพมั่นคงดีมากไม่มีปัญหาเรื่องของการงานช่วงนี้การงานของคุณดีความก้าวหน้ามีมาเรื่อยๆแต่ควรเตรียมแผน2แผน3ไว้สำรองไว้จะดีที่สุดเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ยังคอยช่วยเหลือกันและกันในทุกๆด้านของชีวิตส่วนคนโสดความรักจะเกิดขึ้นก็ไม่ได้เลือกเวลาจังหวะเวลามาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินมีเกณฑ์ได้ลาภจากการทำงานลูกเดียวจะหวังเรื่องลาภลอยไม่มีเข้ามาเลยเรื่องของการงานคุณจะต้องเหน็ดเหนื่อยเพราะช่วงนี้มีหลายงานเข้ามาแถมคุณจะพึ่งพาใครไม่ได้อีกต้องทำด้วยตัวคุณเองทั้งนั้นเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่รักกันเหมือนหุ้นส่วนชีวิตที่คอยดูแลเคียงข้างกันไม่ทิ้งกันไปไหนส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบรักแบบเนิบๆช้าๆแต่ชัวร์สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินช่วงนี้การเงินของคุณคล่องตัวดีรายจ่ายมากแต่คุณยังชิวๆเรื่องของการงานการงานของคุณกำลังจะไปได้เรื่อยๆไม่มีปัญหาอะไรที่ต้องหนักใจเพราะมีเกณฑ์ที่จะรับผิดชอบงานหลายงานด้วยหน้าที่การงานของคุณทำได้หลายๆอย่างพร้อมกันเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ปัญหาเรื่องความรักยังต้องมีบ้างค่อนข้างยืดเยื้อแต่ไม่รุนแรงส่วนคนโสดช่วงนี้ยังโสดต่อไป หากมีใครเข้ามาก็ต้องรอไปก่อนสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงิน ตอนนี้รายได้ของคุณไม่น่าเป็นห่วง แต่น่าเป็นห่วงเรื่องรายจ่ายมากกว่า เพราะมีค่าใช้จ่ายมากเกินไปของการงานสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ยังสามารถประคับประคองไปได้ไม่มีปัญหาอะไรที่รุนแรง
เรื่อง
เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ต่างคนต่างหนุนนำซึ่งกันและกันให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาอันยากไปได้ ส่วนคนโสดช่วงนี้จะได้เจอคนดีที่ไม่ได้เจอนานแล้ว ดวงวันนี้ ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ